ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hotel Story วันนี้ก็เราก็จะมาแบบ อยู่ใน hotel นะกันนะโอ้เข้าลิฟต์ไม่ทัน เข้ากันเถอะไป เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว ลืมบอกไปเกมนี้ใช้ชิปล็อกได้ แล้วก็เกมนี้ อะไรไม่รู้มันก็แนว story ละมั้ง มันเป็นเกมแนว story อะเกมเนี้ย แบบนี้แบบนี้มันเป็นแนว story Hotel Story อย่าเพิ่งนะ ก่อนอื่นในน้องมาเลือด ฮัลโหล thank you สวัสดีค่ะเอ้ยเอ้ย ขึ้นลิฟต์ไปเลย เราต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นไปขึ้นไป เย้ขึ้นมาในห้องแล้ว เฮ้ย ไม่นอนละ ไม่ต้องอาบน้ำอาบเนื้ออะไรละ มีคนชื่อว่าเอ มีคนตาย ไม่กล้าออกไปแล้วอ่ะ ควร ควรรอให้พนักงานเปิด
Attention, please. There has been a report of an emergency.
เอามือ
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
กด รีบคุณละควรรีบขึ้นรีบรีบ อืม ใครเมื่อกี้ใครเปิดตัวตูลิฟต์ เมื่อกี้ใครเปิดสารภาพมาดีๆ เมื่อกี้ใครเปิดประตูลิฟต์ ปีศาจจะเข้าเลยรู้ไหม แต่เห็นข้างนอก ไปสามศูนย์สาม สองศูนย์สาม แล้วมันจะนอนไกลได้ทำไมเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย ยังไม่นอนละ นั่นไงแต่ว่าละ ชั้น L อืมเสียงมา เสียงเหมือนเดิม รีบไป เฮ้ยทำไมห้องมันเป็นอย่างนี้ชั้นหนึ่งอะ Let's go เลื่อนเรือกระติ๊ดเดียว เราต้องรีบไปก่อนละ เฮ้ยมันมีด้วยเหรอ เฮ้ย จำได้นะมันต้องมีบันไดลงตรง เฮ้ย อืมไปไปไป ให้เห็นข้างนอกนะ มันปกติแล้วอะ ไม่จริงนะ เฮ้ยหิมะท่วมแล้ว ขึ้น เกือบขึ้นลิฟต์ไม่ทันนะ ฮะ อือ มีแมวพนักงานอยู่นี่ด้วย ขึ้นลิฟต์ต่อ ชั้น L ทำได้ ไปไปรีบๆไป อุ้ยต้องรีบๆไป ไปไป ช่วยกันช่วยกันนะช่วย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  ผ่านมาได้แล้ว เสียง ไปไปทางนี้เหรอ แน่ใจโอ้ไม่แน่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกือบโดนหนูกัดตาย อือ ไหนไม่ไม่ไม่มีไม่มีรีบๆออกก่อน นี่เราไม่ใช่จะกระโดดลงตึกใช่ไหมโอ้ no เขาไปบอกว่า oh no ไม่นะ ไม่นะ อันนี้ไม่นะของจีนเลย โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด ต่อไปด้วยให้ขอบคุณค่ะไปแล้ว